อ่ะโอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม feekita ความสามารถคัตสูเองนะครับก็วันนี้นะครับผมอยู่ในเกม My Restaurant นะครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยก็วันนี้ครับผมจะมาวันนี้นะครับผมก็จะแบบมาเปิดร้านอาหารให้ท่านผู้ชมดูนะครับนั่นแหละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะครับก็ คือถ้าใครที่อยากเล่นนะครับ ก็ search เอาเองก็ได้นะครับ map นี้ก็จะเป็น map ถ้าจะจำไม่ผิดก็จะเป็น map แนว tycoon ที่เป็นเกมแนว restaurant นะครับ ก็ค่าย คนที่ผลิตเกมนี้ก็คือ Big Game นะครับ หรือว่าคนผลิตเกม Pet Simulator นะครับนั่นแหละ โอเคครับ ก็เราเข้ามานั้นเขาก็จะมีโค้ดสอนให้นะครับ นี่มันเป็นไอ้หน้าโง่อย่างเงี้ย เอาเฮ้ย แล้วกางเกงกูไปไหนวะ โอ้ my god กางเกงกู สร้างมัน เฮ้ยเดี๋ยวแดนแดน <coughs> อาวีดา welcome to my restaurant I will showing อ๋อ เขาจะให้โซเรา โอเคก็ let's go to อ๋อ ให้เรากดตรงนี้ open ข้างล่างนี้ แล้วก็ ให้เรากดเปิดร้านแล้วก็ looking for have custom gift โอเค กดลูกค้า คือเขาจะสอนเราในการเล่นเกมนี้นะครับก็ถ้าใครที่ไม่อยากแบบอยากเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่สอนก็กดข้ามเลยก็ได้นะครับเราให้เรากดทำอาหาร กดทำอาหารกดเมนูก่อน <laughs> โอเค กดทำอาหาร โอเค เราไปเตานี้ โอเคทำอาหาร โอ้ มันจะทำอาหาร มันจะ <coughs> ทุย มันจะทำอาหารอัตโนมัติเลยนะครับ โอเค เราได้อาหารละ แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ให้คนนี้ กินไปซะเจ้าหน้าโง่ Big Shop โอเค เราสามารถไปซื้อพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ได้นะครับนี่ก็จะเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะครับ ก็ เฮ้ย แล้วทำไมผมออกร้านไม่ได้วะ อะไรวะ มันให้ผมทำอะไรวะThe cost the อ๋อ เก็บเงิน เก็บเงิน โอเค เพิ่มแล้วก็ไปล้างจาน ล้างจานนี่ใช้เวลา โห แค่จานใบเดียวมึงใช้เวลาตั้ง 11 วิ Out job done โอเค เริ่มธุรกิจต่อไป อะไรวะ อ๋อ ให้เรากดตรง staff นี้นะครับ แล้วก็ อ๋อ ให้เป็นแบบจ้างพนักงานนะครับ ก็ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่วะ กูมีเงิน100แล้วจะซื้อเชฟหรือว่าคนเสิร์ฟดีวะ เอาเป็นคนเสิร์ฟแล้วกัน โอเค นี่ จ้างไออะไรวะซื้อได้เดวิด ว้าว เดวิด โอเค ว้าว my god มึงก็เสิร์ฟอาหารดีวะ โอ้ย shit เดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่ไหวว่ะ เฮ้ย มันมีเตาสองอันอยู่ โอเคทำไข่ดาว แล้วก็ทำไอ้นี่ จริงๆ กูควรจ้างเชฟนะ แล้วอาหารไอ้นี่ล่ะ กูเห็นมันมานั่งตั้งนานละ เชฟ มึง ไอเดวิด มึงไปเสิร์ฟหน่อย โอเค Start the copy just that that โอเค ดูเหมือนว่าลูกค้า ผมว่าผมน่าจะไปซื้อไอ้พวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ มันมี quest ให้เราทำนะครับ table for three อ๋อ ไปซื้อโต๊ะเป็น3ที่นั่งนะครับ เดี๋ยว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 แล้วมันไปซื้อตรงไหนวะ อ๋อเนี่ยกดสอบ โอเค เร็ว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 โหแหลกมากเลย อะไรวะ โต๊ะบ้าอะไรวะ ราคาตั้งแพงเนาะสมัติ โอเค กูไม่มีเงิน โอเค มึงต้อนรับลูกค้าหน่อยไอ้เดวิด เดี๋ยวกูจะหักเงินเดือนแม่ ผมว่าผมต้องซื้อเครื่องล้างจานกับเครื่องทำอาหารมาเพิ่มอีกแล้ว โอ้โห ลูกค้าเยอะมากเลย ทำเบอร์เกอร์ เออ คือตอนนี้ผมมีเงิน100ผมว่าผมน่าจะจ้างไอ้พวกเป็นเชฟนะครับ โอเค กดสตาร์ทแล้วก็จ้างเชฟมา เอ้ย มาเร็วเชฟสุดโหด เชฟสำหรับคนอกหัก นี่ก็จะเป็นคนให้ปรึกษาความรักนะครับ เออ ทุกวันนี้เขาก็แดกอาหารหมาไปวันๆนะครับ <laughs> โอเค ก็กดตรงนี้แล้วก็ ผมว่าผมต้องทำอาหารแข่งกับไอ้นี่แหละ เดี๋ยวถ้าเราได้เงินนี้ ผมมีเงิน54เหรียญนะครับ ก็ถ้าถึง100ก็จะจ้างไอ้เชฟคนหนึ่งมานะครับ เพราะว่าผมทำคนเดียวนี่ไม่ไหวละคือแล้วคือกางเกงกูหายไปไหน ผมยังไม่จบกับเรื่องนี้นะกางเกงกูหายไปไหน ผมไม่ยอม เนี่ยจะให้กูแบบเปิดร้านอาหารใส่แต่เสื้อแล้วไม่ใส่กางเกงเนี่ย ว้าได้แล้วว่าเบอร์เกอร์กับทาโก้เลย เออเดี๋ยวกูทำมาทาโก้ให้ก็ได้ โอเคได้เงินแล้วฮะเราสามารถ up floor ได้นะครับ ก็เป็นพื้นขยายพื้นที่ในร้านเรานะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่ายังไม่มีเงิน ก็อย่าเพิ่งอัพดีกว่า โอเค ได้ทาโก้แล้ว มึงไปเสิร์ฟดิไอ้เดวิด ผมว่าให้ไอ้เดวิดทำคนเดียวนี่ไม่ไหวละ เดี๋ยวกูจ้างคนหนึ่งมาเออ ผมว่าน่าจะไล่ไอ้เชฟนี่ออกนะ
Baba Booey.
โอเค ผมว่าผมจะจ้างไอ้พนักงานต้อนรับก่อนนะครับ แล้วก็จ้างเชฟอีกคนหนึ่งมานะครับโอเค เก็บเงิน โอเค ได้ละ กด staff แล้ว what wait โห my god คือมึง <coughs> มึง คือมันต้องจ้าง ถ้าจะจ้างพนักงานอีกคนหนึ่งก็ต้องใช้เงินประมาณ 450 โอ้ แล้วไม่ก็แล้วคือเงินกูมีแค่100เดียวเอง คือกูอยากจ้างไอ้นี่มาเนี่ย ไอ้เดวิด เดี๋ยวแป๊บนึง มันมีวิธีการเพิ่มเงินเดือนให้วะ เปล่าวะ เดี๋ยวเดวิด มึงเดี๋ยวกูเพิ่มเงินเดือนให้ มึงต้องแลกกับมึงต้องทำงานคูณ2นะ เดี๋ยวมันเดินซ้ายเองนะโอ้ มันไม่มีวิธีการเพิ่มเงินเดือนเลยวะโอเค เดี๋ยวไปสอบก่อนแล้วกัน ไปสอบนี่สอบส่วนมากมันจะขายราคาแพงนะครับ คือจะมาซื้อโต๊ะนะครับโต๊ะสำหรับคนโดดเดี่ยวนะครับโต๊ะสำหรับคนโสด โอเค ซื้อโต๊ะ ซื้อโต๊ะกับซื้อเก้าอี้ โต๊ะสำหรับคนโสดนะครับ เดี๋ยว แล้วมันวางไอ้พื้นที่ออฟเฟอร์นิเจอร์ยังไง โอเค นี่โต๊ะสำหรับคนโสด เนี่ย ถ้าใครที่เป็นคนโสดนะครับ ก็กลัวว่าจะไม่มีคู่มากินร้านอาหารนะครับ ก็มาร้านผมได้นะครับ ก็ โอ้มีเก้าอี้คนโสด โต๊ะคนโสด โอ้ เย่ เนี่ยไง เนี่ยคนผู้หญิงคนนี้โสดนะครับ เอ๊ะเฮ้ยทำไมน่ารักจังวะ แล้วมันดูหน้าดิ โอ้ my god ผมว่าผมต้องช่วยไอ้เดวิดว่ะ ผมต้องทำทุกอย่างอีกละ คือไอ้เดวิดนี่มันยังไงดีวะ แบบ มันเดินช้าน่ะนั่นแหละเนี่ยมันกว่าจะแบบเดินไปหาแบบกว่าจะเดินไปรับเมนูหรือว่าอะไรเนี่ยมันแบบช้ามากเลยอ่ะกว่าจะเดินไปส่งเมนูหรือว่ารับเมนูนะครับ ส่งอาหารก็แบบช้ามากเลยก็ได้เงินน้อยนะครับ ก็เดี๋ยว เพิ่มโต๊ะมานะครับเดี๋ยวกูไปซื้อไอ้โต๊ะสำหรับคนโสดก่อน ไหนวะ อันนี้มันเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่โอ้โหแพงมากเลยไม่มีเงินซื้อ ไอ้นี่มัน75โอเค กูได้โต๊ะสำหรับคนโสดมาอีกหนึ่งโต๊ะละ ใครที่เป็นคนโสด นั่งตรงนี้นะ เดี๋ยว no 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 ห้ามใกล้กัน นี่โต๊ะสำหรับคนโสดไม่ให้นั่งใกล้กัน นี่มึงคนโสดใช่ไหมโอ้ยเอ้ยกูเกือบกดปิดร้านโอเค มึงมานั่งตรงนี้ อ้อยอ้อยไม่ไม่โอ้โอเค ก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าลูกค้าร้านผมนั้นจะมีลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับ ก็มันมีการให้ rate ดาวอ่ะ อะไรวะ มันมีการให้ rate ดาวเปล่าวะ โอ้ดูร้านข้างๆดิ แล้วคือร้านข้างๆไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ย โอ้ my god โห กูแหลกเลย โอ้ว้าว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  โอ้ my god นี่มันร้านอาหารจีนนี่นะ เนี่ยมีเซฟภัตตาคาร5ดาว ตัดมาดูที่ร้านกู โอ้ my god นี่จะเป็นโต๊ะสำหรับคนโสดนะครับก็นี่ครับ ร้านอาหารผมแปลกสุดละนี่คือร้านอาหารแห่งคนมีความรักนะครับนี่ก็จะเป็นแบบ โต๊ะสำหรับคนคู่กัน แล้วก็อันไอโต๊ะข้างนี้ก็เป็นโต๊ะสำหรับคนโสดนะครับแล้วคือ ตัวละครแม่ง <laughs> เหมือนกันด้วยนะ แล้วคือมันโสดด้วย มันแบบไม่มีคู่ด้วยนะ ว้าวโลกคู่ขนานก็ยังไม่มีคู่เลยนะ โอ้เป็น so sad วะ ผมว่าผมต้องทำโต๊ะคนโสดอีกโต๊ะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปซื้อก่อน โต๊ะสำหรับคนโสดมาแล้วจ้า จ้า โต๊ะสำหรับคนโสดมาแล้ว ห้ามนั่งใกล้กันนะครับ คือมันระยะห่างเท่าไหร่วะ1 2 3โอเค โอเค ได้ละ โต๊ะสำหรับคนโสดระยะห่างกัน เท่าไหร่วะ3 เมตรอะครับ โอเค ไอ้เดวิดมึงก็ตั้งใจทำงานนะ เดี๋ยวกูบวกเงินเดือนให้ แล้วก็เมนู แล้วก็ไอ้เชฟ นี่รู้สึกว่าเราจะสามารถซื้ออาหารได้นะ แล้วอาหารมาซื้ออยู่ตรงไหนวะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อ๋อ เราสามารถซื้ออาหารได้ แต่ว่าเราต้องแตกเลเวลนะครับ ก็แตกเลเวลยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมได้มีการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็คลิปนี้ผมอาจจะพูดอะไรที่ไม่เข้าใจนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมลิ้นพันนะครับ แล้วก็ผมบวกกับด้วย ที่ผมมันเจ็บคอมากเลย ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย